นี่หมึกตัวสวยเลยเห็นไหมนี่หนวดนะครับ
โอ้ย
กรุบๆเลยอะสวัสดีครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับที่มาถ่ายที่ท่าเรือจรินทร์นะครับวันนี้ผมก็เตรียมหนอนริบบิ้นมาเป็นเหยื่อนะครับส่วนผลงานจะเป็นไงก็รอรับชมกันเลยครับ ตัวเบ็ดผมจะใช้เป็นของชินุนะครับประมาณช่องที่3นะครับแล้วก็ตะกั่วผมใช้20กรัมส่วนสาย shock lead นะครับผมใช้20ปอนด์นะครับเผื่อเจอปลาฟันคมด้วยนะครับอันนี้ต้องใช้นะจำเป็นนะครับอุปกรณ์ก็มีแค่นี้เลยเดี๋ยวประกอบขึ้นชุดให้ดูครับ ส่วนรอกผมใช้เป็นสกอร์เปียนเบอร์ 4,000 นะครับ PE ถัก 4 แล้วก็สายหน้ายาวประมาณคืบหนึ่งนี่ครับอันนี้ผมใช้เป็นหนอนริบบิ้นนะก็ประมาณ2เซนกว่าๆตัวเบ็ดเนี่ยครับประมาณนี้นะ น่าจะปลานะเดี๋ยวดูก่อนโอ้โห เอ็งดูหมึกดิ เขาได้หมึกตัวแรกของวันนี้เลยลองดูเลย นี่ คือ
โหหนักกว่าตัวเมื่อวานอีก
<laughs> ปล่อยเนาะ
เออเอาไปทำอะไรอะตายไปแล้วมั้ง
<laughs> มันหยิบไม่ขึ้น มาแล้ว ยำ ชืบเรียบร้อย เฮ้ยแกงปูปะแกงปูใส่หน่อไม้ดองปะ
เอาดิเอาดิเอาเปลี่ยนแผนดีกว่าเราไปกินแกงปูดีกว่า
แกงปูใส่หน่อไม้ดองดีกว่า ใช่ใช่ใช่
ไอ้ตัวเดิมเปล่าเอาอีกแล้วปิ้นอีกแล้ว
<laughs> วันนี้ไม่ได้อะไรสักอย่าง
ไปแล้วแกงปูหน่อไม้ดอง
<laughs>
จบเลย เฮ้ยมาแล้วตัวแรกอ้าวหลุด
อะไรอ่ะ
จบเลย
ไม่เชื่อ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 
ตัวเล็กตัวเล็ก ไม่เชื่อเฮ้ยพี่เอาให้ได้นะ ได้ไหมได้ไหมได้ไหมอุ้ยอุ้ย
เอ้ย
ไอช่อนเหรอเอ้ยไอดุก
เฮ้ยปลาอะไรอ่ะ ปลาดีหนูไม่ชอบกินอันนั้นอ่ะ
วันนี้ผมตั้งใจมาเอาปูเฉย
<laughs>
ใช่
ไม่กินปลาวันนี้เบื่อหนูได้แล้วนะ
นับเป็นแต้มผมไม่นับขนาด อุ้ย
อยู่
อุ้ย
อุ้ย
ได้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 
อย่าทำความหลับ
อุ้ยมาแล้วตัวแรกคืนนี้
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงน้ำ
นี่หมึกตัวสวยเลยเห็นไหมในกล้องเห็นไหม
โอ้ย เบ้งเบ้ง
ไวมากเลย
เบ้งเบ้ง
ช้อนเอาเลยพี่ไม่ตกแล้วจังหวะนี้
เอ็มเราไม่ต้องแอบเกี่ยวแล้วก็เดินให้ทั่ว
ไม่ เราจะวางโชว์ไว้อย่างนี้แหละ
<laughs>
ผมมีวาซาบิมา จังหวะนี้มันต้องโชว์อยู่กับวาซาบิแล้ว
เหรอ
ล้างน้ำเปล่านิดเดียวพอเดี๋ยวไม่สด
นี่มุมนี้ดีกว่าช่วย
สวยนะ
ช่วยช่วยช่วยมุมนี้มุมนี้
นี่อุ้ยหนวดหมึกยังไอ้นี่อยู่เลย เฮ้ยมีคนแอบมองด้วยอ่ะ
<laughs> วันนี้พี่ได้กินแค่ปลาเหรอพี่
ตัวเดียวแล้วก็จะขิงเขา
<laughs> ขิงไม่เลิกอ่ะนี่มันจะยังไงดีนี้ เปล่าให้พี่เขาโยไว้เพราะหมึกขึ้นกระจ้วง
คนล่อไปเดี๋ยวจ้วงแค่นั้นเอง
วันนี้ผักไม่มีตกแต่งหน้านะเอาแบบนี้ไปก่อนนะ
โอ้โหพร้อม
เตรียมพร้อมมานานแล้วจริงเตรียมพร้อมมานานแล้ว
พร้อมมา
เพิ่งจะได้คืนนี้แหละ
<laughs> พร้อมมาเป็นปีแล้ว
<laughs>
ยังไง
เอาหนวดก่อนแล้วกัน
อืมมาขอหน้ากล้องหน่อย
หนวดก่อนแล้วกัน เห็นไหม
ก็มี
เห็นไหม
โอเค
นี่หนวดก่อน จิ้มโชยุวาซาบิอุ้ยดูหนวดดิมันยังเด้งดึงๆเห็นไหม
อืม
อันนี้หนวดนะครับ ฟังเสียงกรุบกรุบเลยอะเอาปีกหน่อยอันนี้ปีกอันนี้ปีก ขิงก็ตกหมึกหน่อยเราตัก
เนื้อ
กรอบมากเอ็งลองมา
กินมั่งกินมั่ง อืม พี่มาลองอร่อยเลย
พี่มาลองกินด้วยกันพี่มาลองกินด้วยกัน
อุ้ยมีลูกกระตามาด้วยนะ
นั่นแหละของอร่อย
ไม่กินทำไมไม่กินอะของอร่อย <laughs> ฮะ ของอร่อยทำไมไม่กินเองวะ
โอเค เนื้อหวานเนาะแบบสดๆเลยนะเพิ่งขึ้นเมื่อกี้เลย
อืม อืม
โอเคครับ ใช่พี่ผมหาจังหวะอยู่มันหันหน้าออกไง
เนี่ยสองตัวคู่เลยนะ
ได้ตัวนึงได้ตัวนึง
วาซาบิทำงานเฮ้ยเอ็มเอาล่อได้ไหมเอาล่อได้ไหมเอ็มเอาล่อได้ไหม
อุ้ย วาซาบิทำงานอีกแล้ว ฮะ ไม่ได้เซ็ตเบ็ดไว้โดยเฉพาะดิไม่เป็นไรหรอกมันเกี่ยวตูดล่อไปเลยหรือล่อดีวะ
โอเคได้ไม่เป็นไร เออลองล่อดู
ใช่
อ่ะ
อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันตัวผู้ตัวเมียนะแต่วิธีล่อก็คือเราเกี่ยวมันไว้อย่างนี้เลยครับนี่เห็นไหมเกี่ยวเหมือนชุดตกใส่หน้าเลยแต่ทีนี้ ผมกันพลาดหน่อยเอาตัวเบ็ดสองตัว นี่ครับเกี่ยวปุ๊บแล้วเราก็วางไว้เดี๋ยวเพื่อนถ้าเพื่อนมันอยู่แถวนี้มันจะมาเล่นเล่นด้วยกัน นี่แล้วก็ลงเลย ใช้สากไม่โฉบไปก่อนนะ
ไม่มาปูมา มันก็ไอตัวนั้น
เฮ้ยเมื่อกี้ปูจะกินหมึกเว้ยเอาหมึกล่อไว้
เอา โอเค
นี่ครับพี่เขาบอกพี่เขาเป็น FC เขาตามมาซื้อเหยื่อสดๆแล้วเอ้ยเพิ่งดูสดๆร้อนๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่
นี่พี่ก็ตามมาซื้อเหยื่อ2ชุดนะครับผมมากครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
โอ้ยได้ตัว
โอ้โห
มาแล้วอันนี้ตัวที่เท่าไหร่ตัวที่3 ป่ะ
ตัวที่สามเฮ้ยได้แฝดมาแล้วดิ
ยี่ฟิตฟิตฟิตไปเลย
เฮ้ยตกได้หมึกเหรอ
อะไร
เฮ้ย
กูจะกลับบ้าน
เฮ้ย เฮ้ยตกได้หมึกเหรอ เฮ้ย
ไอ้นี่สร้างกระแสอีกแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้คน
ทำไมหมึกมันกลับหัววะ
ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้คนตามมานะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้คนเต็มสะพานนะมึง
ไม่พรุ่งนี้เราไม่มาไง
โอเคครับสรุปว่าวันนี้ปลาไม่ได้สักตัวเลยปลาที่เอาแบบไปกินนะส่วนหมึกก็ได้ทั้งหมด3ตัวนะครับแล้วก็กินไปแล้ว1ตัวนี่เห็นไหมในกระชัง2 ตัว
อ่า โอ้ยเอามาปะล่ะเนี่ยคนละตัว
มาม่า ต้มมาม่าแล้วร้อนเนาะหั่นเป็นชิ้นๆใส่เนาะอย่างแจ่มเลยโอเคกลับบ้านครับ
ใช่ ใช่